ให้คุณภาพชีวิตของ จากแข็งแรงขึ้น
มาแล้วเมื่อกี้หายไปไหน อันนี้ทำอะไร นี่กี่ปีแล้วนะ รู้จักกันเป็นไง
นายวันสุกรีวรามะนายอำเภอยะรังขอพระราชทานกราบบังคมทูลถวายรายงาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังลานข้างมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนะคะ ทอดพระเนตรนิทรรศการ โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกูแบศิรา อันเนื่องมาจากพระราชดำริในรัชกาลที่ 10 นะคะ มีนายวันสุกรีแวมามะนายอำเภอยะรัง กราบบังคมทูลรายงานค่ะ ซึ่งบ้านกูแบศิรานะคะ เป็นบ้านเล็กๆค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลกอลำ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีนะคะ ในอดีตนั้นมีสภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม ดินเป็นดินร่วนปนทราย ทางเข้าหมู่บ้านเป็นดินลูกรัง ราษฎรส่วนใหญ่นะคะทำนาเป็นอาชีพหลัก และมีความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นเป็นอย่างมาก ในช่วงฤดูฝนนะคะ น้ำฝนจะไหลมาจากเขาตูม และเขาลานควาย ไหลทะลักเข้าสู่บริเวณพื้นที่การเกษตรของหมู่บ้าน ที่ถูกปิดกั้นโดยถนนและคันคูส่งน้ำ จึงทำให้น้ำเอ่อทะลักเข้าสู่หมู่บ้าน เกิดน้ำท่วมขังบริเวณหมู่บ้าน นาข้าว พืชผักและไม้ผลได้รับความเสียหาย ไม่สามารถเก็บเกี่ยวพืชผลได้ตามฤดูกาล สัตว์เลี้ยงตายและไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ ถนนหนทางภายในหมู่บ้านถูกน้ำขังยิ่งไปกว่านั้น ในฤดูแล้งนะคะ ก็ไม่มีน้ำกินน้ำใช้ บ่อน้ำตื้นราษฎรขุดไว้นะคะ น้ำจะมีสนิมไม่สามารถใช้ดื่มกินได้ค่ะ
ตอนนั้นเป็นอะไรนะ ตอนนั้นเป็นนายกตอนนี้เป็นผอ.โรงเรียนครับ ชาวบ้านบริษัทความอดทนที่พระองค์เสด็จไปเวลาทำให้คุณภาพชีวิตของ จากแข็งแรงขึ้น
มาแล้วเมื่อกี้หายไปไหน อันนี้ทำอะไร นี่กี่ปีแล้วนะ รู้จักกันเป็นไง
สายบุรีไม่ใช่
เจอเลย
ที่ท่านมอบ
ใครครับ
ค่ะซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงได้รับทราบถึงปัญหาของราษฎรบ้านกูแบซิราตำบลกอลำอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ และได้พระราชทานคำแนะนำและแนวทางในการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ พร้อมทั้งให้คำปรึกษาภาพรวม สู่การพัฒนาพลิกฟื้นพื้นที่บ้านกูแบซีราค่ะ จากนั้นนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรนิทรรศการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปค่ะ ซึ่งมีการแบ่งส่วนในการจัดนิทรรศการออกเป็น3ประเภทนะคะคือประเภทอาหารประเภทเครื่องแต่งกายและประเภทของใช้ของที่ระลึกและของตกแต่งค่ะ
ปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตกราบบังคมทูลถวายรายงานดังนี้ ยอดผู้ป่วย 757 ราย ตรวจโรคทั่วไป 536 ราย โรคตา 130 ราย โรคหูคอจมูก 43 ราย ทันตกรรม 48 ราย โรคที่พบมากได้แก่ โรคต้อเนื้อ โรคข้อเข่าเสื่อม และวิงเวียนศีรษะ ผู้ป่วยฉุกเฉินส่งต่อโรงพยาบาลปัตตานี1รายด้วยโรคลมชักขณะนี้ปลอดภัยแล้ว ผลการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และขอพระราชทานพระบรมราชโองการให้นายแพทย์อนุรักษ์สารภาพ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และพลตรีโชคชัยขวัญพิชิต แพทย์ใหญ่กองทัพภาคที่ 4 นำผู้ขอรับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ เป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทจำนวน 6 ราย พระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
น้องเด็กหญิงอายุ9 เดือน เป็นดาวน์ซินโดรมแล้วก็เป็นโรคหัวใจแต่กำเนิด พอดี ตอนบ่ายมีอาการเหนื่อยหอบก็เลย ส่งตัวไปโรงพยาบาลปัตตานีเป็นปอดบวมตอนนี้อาการ
ผู้ป่วยที่ขอรับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณเป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะ รายแรกคือเด็กหญิงอามิเนาะมะดือเระอายุ 9 เดือนค่ะ การรักษาแพทย์ตรวจพบหัวใจทำงานผิดปกติ วางแผนส่งต่อกุมารแพทย์โรคหัวใจโรงพยาบาลสงขลาเพื่อรับการตรวจวินิจฉัยและรับการวินิจฉัยเพิ่มเติม ขณะนี้การรับการรักษาอาการผิดปกติที่เกิดจากโรคดาวน์ซินโดรมได้แก่ระดับฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำและกระตุ้นพัฒนาการที่ล่าช้ารักษาที่โรงพยาบาลสงขลาและโรงพยาบาลปัตตานีรวมไปถึงโรงพยาบาลยะรังค่ะ แล้วรายที่2นะคะ เด็กหญิงอัฟนัน บือแน อายุ 6 ปีค่ะ ซึ่งจากการวินิจฉัยนะคะ การเจริญเติบโตของกระดูกผิดปกติ โรคความผิดปกติในการขับกรดของท่อไตส่วนปลาย ซึ่งการรักษาและการส่งต่อโรงพยาบาล โรคความผิดปกติ ได้มีการ ส่งต่อในการรักษาพยาบาลนะคะ ที่โรงพยาบาลปัตตานี และโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ
รายที่3นะคะ เด็กชาย อูไบดิลละเจโซเจหลีนะคะ อายุ 11 ปีค่ะ เป็นผู้ป่วยที่หัวใจส่งกระแสไฟฟ้าผิดปกติ ส่งผลให้หัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะ ผู้ป่วยมีอาการเหนื่อยง่ายใจสั่น หน้ามืดและหมดสติเป็นระยะระยะนะคะ แพทย์วางแผนส่งต่อกุมารแพทย์โรคหัวใจโรงพยาบาลหาดใหญ่ เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม เพื่อหาสาเหตุของโรคและรับการรักษาเพิ่มเติมค่ะ
นางสาวปฏิเมาะเจ๊หลงนะคะ อายุ 33 ปีค่ะ เป็นโรคเนื้องอกเยื่อหุ้มสมอง ขณะนี้เนื้องอกได้กดทับเส้นประสาทตาทั้งสองข้าง ทำให้การมองเห็นของผู้ป่วยแย่ลงนะคะ แพทย์ได้ผ่าตัดเนื้องอกเยื่อหุ้มสมองออก แล้วรับการฉายรังสีที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ แล้วรักษาที่โรงพยาบาลยะลาและโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ
รายที่ 5 ค่ะ นายดิราแมโตปุโระ อายุ 59 ปีนะคะ ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และโรคไตเรื้อรังระยะที่ 3 ร่วมกับมีภาวะหัวใจล้มเหลวและภาวะเลือดจางค่ะ แพทย์วางแผนส่งต่อเพื่อรับการตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และส่องกล้องเดินทางเดินอาหาร เพื่อหาสาเหตุภาวะโลหิตจาง และรับการรักษาเพิ่มเติมค่ะ
ท่านที่ 6 นะคะ นายอาเซรี บุงอตันยง อายุ 31 ปีนะคะ ก็ทรงป่วยประสบเหตุนะคะ เหยียบกับระเบิดขณะเดินลาดตระเวนค่ะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ ได้รับคนไข้ทั้ง 6 ราย ไว้ในคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ค่ะ วันนี้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่านะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะวันนี้มาด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วย การชื่นชมนะคะพระบารมี และที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
วันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะทรงฉลองพระองค์ผ้าลูกไม้สลับผ้าปาเต๊ะพระภูษาปาเต๊ะนะคะซึ่งผ้าปาเต๊ะหรือผ้าบาติกนั้นเป็นเครื่องนุ่งห่มที่เป็นเอกลักษณ์ของหญิงแดนใต้ที่มีสีสันและลวดลายสวยงามบ่งบอกถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีค่ะนอกจากนี้นะคะด้วยพระปณิธานอันแน่วแน่ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทยเห็นคุณค่าของผ้าไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติและเป็นมรดกภูมิปัญญาให้อยู่คู่กับผืนแผ่นดินไทยและก้าวไกลไปสู่สากลนะคะทุกครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปประกอบพระราชกรณียกิจหรือแม้แต่เสด็จเป็นการส่วนพระองค์นะคะจะทรงใส่พระทัยและพิถีพิถันในการเลือกใช้ผ้าไทยสำหรับตัดเย็บฉลองพระองค์เพื่อแสดงถึงความงดงามและความประณีตของผ้าไทยค่ะ
ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะคะแก่ประชาชนชาวจังหวัดปัตตานีและจังหวัดใกล้เคียงที่ได้เฝ้ารอรับเสด็จชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำเป็นความประทับใจในฐานะประสบนิกรของพระองค์ค่ะ ซึ่งตลอดระยะทางในการเสด็จพระราชดำเนินนะคะพระสงฆ์นิกรนะคะเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องนะคะ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ ธงพระปรมาภิไธยวปรและธงนามาภิไธยสธนะคะรวมไปถึงธงชาติไทยค่ะได้โบกสะบัดนะคะ ไปทั่วบริเวณมัสยิดกลาง จังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ ด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ ที่ทรงให้ความสำคัญในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นานับประการค่ะ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีและคุณภาพชีพที่ดี ของประสบนิกร ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และนี่ก็เป็นภาพแห่งความประทับใจ ที่ประสบนิกรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ ขณะนี้นะคะรถยนต์พระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เคลื่อนออกจากมัสยิดกลาง จังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี เพื่อไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมรา